กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วครับ ในเกมรถแข่ง Real Racing 3 นะครับ นี่ ออกสตาร์ทในอันดับที่โอ้ยสุดท้ายเลย 22 เลยเหรอ ไอ้ยะไอ้ยะโอ้ยทำไมกระตุกเนี่ย โอ้โหโอ้โหกระตุกจังเลย หลบหน่อยหลบหน่อย โอ้ยอยู่ที่19แล้วนะครับ ดูตูดไปก่อน โอ้โห หลบมาทางนี้ทางนู้นอีก อ่ะไต่อันดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้16แล้ว เอาไงพี่เหลืองเอาเปล่าเอาเปล่าไอเนี่ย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  นี่เข้าซ้ายเข้าขวาเข้าขวาเข้าซ้ายครับ ได้มาอีก3อันดับนะครับ หนทางยังอีกยาวไกล เอาสายดูดตูดก็ไปเรื่อยครับอาศัยลมดูดนะ แล้วเราก็ไปขี่ขวาออก นี่มันเป็นสเต็ป เราจะวิ่งตามตูดมานะครับตอนที่เข้าโค้งนะ เหมือนว่ารถเราจะพุ่งขวานะครับแล้วก็ขี่ออกเอา เนี่ย ก่อนจะเข้าโค้งแล้วก็หลบออกมามันจะได้ไม่ชนตูดมันนะแล้วความเร็วจะได้ไม่ลดด้วยนะครับ อยู่นะ8แล้ว เนี่ยช่วงเข้าโค้งนะมันจะไหลเข้าไปเลยนะครับ ฟ้าบ3รอบสนามนะครับ วิ่งกัน3รอบ น่าจะทันอยู่นะข้างหน้าเนี่ย เฮ้ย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 หลบหน่อยดิโอ้ไม่หลบเลย เนี่ยถ้าในแข่งใน MotoGP นะครับไอ้เส้นสีเขียวเนี่ย เราห้ามเหยียบเลยนะครับเนี่ย เส้นสีเขียวทางขวาเนี่ย อย่าไปเหยียบนะครับเพราะถ้าในกฎ MotoGP มันจะมี เตือนนะครับถ้าเกิดเหยียบ2รอบอย่างเงี้ยมันก็จะให้ไป วิ่งลองแลบนะครับ ถ้าเกิน3รอบก็ ตีธงดำครับ ให้หยุดแข่งนะครับ หรือว่าถ้าเราไปวิ่งเหยียบ ในรอบสุดท้ายนะ มันก็จะเป็น โดนทำโทษนะครับ อาจจะ หักไป3วิเงี้ย อันดับเราอาจจะหล่นได้นะครับ แต่ในเกมนี้ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ กฎน่าจะไม่เคร่งนะ ได้ที่เท่าไหร่ก็ได้เลยนะครับ ว่าไงพี่น้ำเงิน ขอดูดหน่อย ขอดูดหน่อย จี้ตูดเข้าไป ดูทางตรงแซงไม่ได้เลยนะครับ เราไปเอาทางโค้งแล้วกัน นี่ทางโค้งมันจะไหลเข้างี้นะ อุ้ยแป๊บเดียวอยู่อันดับที่4แล้วอ่ะ จี้เข้าไปจี้เข้าไป เอาออกนอกก็ได้ ข้างในเขาปิดลายไปแล้วไปไม่ได้นะครับ ที่หนึ่งอยู่ไหน ไหนที่หนึ่งเห็นแต่ที่สอง ใกล้แล้วใกล้แล้ว ไม่เห็นที่หนึ่งเลยอ่ะ ที่สองก่อนแล้วกัน อ้าวขอแซงหน่อยขอแซงหน่อย ไปแล้ว อุ้ยที่หนึ่งอยู่ไกลยัง ถาเน่ถาเน่ โอ้โหนู้นอยู่ไกลๆนู่นน่ะ ทันไหมเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ เหลืออีกรอบนึง ดูข้างหลังหน่อยโอ้ข้างหลังก็ตามมาแล้วข้างหน้าก็จะหนี โอ้ยจะเฝ้าไปไหนละไอ้เอ้ย โอ้ย รถวิ่งแค่เท่าไหร่นะ200กว่า เอาใกล้แล้วใกล้แล้วโค้งนี้แหละโค้งนี้แหละ ไม่ถึงนะครับ ไม่ถึงไม่ถึง โค้งนี้ไม่ถึงนะครับ ทีหนึ่งอยู่ข้างหน้าเราจงไปคว้ามันมา เอาละเอาละโค้งนี้แหละ จีตูดเข้าไปจีตูดเข้าไป ออกนอกเลยแซงนอกเลยโอ้มาให้แซงโอ้โหโอ้โหเปลี่ยนเราเอาโอ้ยโทษที ไปไหนแล้ว ไม่ได้ตั้งใจนะพอดีวิ่งตัดลายมาเงี้ย ก็เลย ชนหมุนไปเลย โอ้โหไม่ตามมาเลย งอนไม่ตามมาเลยอะ อันที่จริงกะว่าจะแซงแบบ อ้อมนอกซะหน่อยนะครับ พอดีไป แตะนิดนึงหมุนไปเลย หายไปเลย เอาละครับกำลังจะเข้าเส้นชัยนะครับเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย เส้นชัยอยู่ข้างหน้า โอเคก็จบไปแล้วครับจบอันดับที่1นะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ